โอเค
ได้
ได้ไม่ได้
เรามีกี่คนเนี่ยเรามีกี่คน
ไม่สร้างแล้วไม่สร้างแล้วเปิดบัตรยังยังไม่สร้างยังไม่สร้าง
โอ้
เอาจะได้มันมันกันนะ
ไม่เอามันมั่ว
ไม่เอา
ไม่เอาจะเล่นจะเล่น
มะม่วงทอดมะม่วงทอดมะม่วงทอด
เอา
มะม่วงทอด
เอาจากเลยกันเอา
รัชดอยกเลิกการส่งข้อความ
ไหนสร้างเลยสร้าง
ไหนสร้างเร็วซื้อดิซื้อมา
สร้าง
ไม่
มีตังค์แต่บัตรฟรีหมดโอ้
ไม่เอา
สร้าง
สร้างมาทุกคนจะเล่น
สร้างเพื่อนเพื่อนรออยู่
ทุกคนจะเล่นเนี่ยเร็วๆด่วนด่วน
เอาตังค์มาเอาคนละครึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
เลยพี่อ่ะ
อะไรวะมีเสียงพวกมึงหมดแล้วได้ยินแต่เสียงคนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่ได้ยินเสียง
อยากเล่น
แต่คนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่น
อะไรวะไหนวะเดี๋ยวจะเฮ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ๊ยผมจะแตก
มาได้ไม่ไหวเลยว่ะ
เออมันต้องมีคนมาขอเพลงขอเพลงแล้วก็ส่งอีโมจิออนมากูก็มี
นั่นเด็กนั่นเด็ก
ไหมอ่ะ
เฮ้ยแล้วไอ้บอลเราเหมือนกันพอจบแล้ว
อินโดเนียเหรอ
แล้วแต่ได้หมดอะ
จัดไปใครก็ไม่รู้กูยิงไปเมื่อกี้นัดหนึ่งนัดประเดิมไปได้หนึ่งนัด
เจอกูนอนไปเป็นไงงงอะดิเจอถ้า alligator
เฮ้ยไม่โดน
อุ้ย
เฮ้ย
โดนนัดเดียวนะโดนนัดเดียวโดนนัดเดียวนัดหนึ่งมันลงพื้น
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้อุ้ย
เฮ้ยพี่พีคมเกิน
อะไรอ่ะ
พี่พี
เอามาเลยพี่
มันตายแล้ว
เอาค้าง
ตกกระซ้ายหมด
เนี่ยเกือบได้อ่ะ
เว้ยบอลไม่เบื่อไอ้เหี้ย
จะทะแนปทำไมอ่ะเอ้า
แตก
จะทะแนปกูทำไมเมื่อกี้อ่ะ
หมันไฟหัวแตก
วิ่ง
ที่ชมวิวโคตรเท่อ้าวพี่เป็นไร
วิ่งไม่แอบอยู่ข้างหลังนู้นนายปอ
กูไม่ได้แอบกูวิ่งมาแล้วมึงก็วิ่งขวางหากูวิ่งตรงๆด้วย
ไม่รู้อ่ะกูเห็นมึงอยู่ตรงข้างหลังอ่ะแล้ว
เฮ้ย
มาฆ่ามึงอ่ะเอาจริงเลยพี่
แลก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 แป๊บแป๊บแป๊บ
อุ้ยสวยเจอพีกูเอาจริงอ่ะ
นี่วิชานารุโตะ
เฮียอะไรบินมาเนี่ย
นารุโตะเพื่อน
บินไปอุ้ยเกือบอุ้ยโดนลุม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 แต่กูมองไม่เห็นเลยระเบิดควันใครเนี่ยมิดเลย
เฮ้ย ให้กูวางเป้าไม่ถูกอ่ะเม็ดเดียว
โดนกูยิงหัวแตกนี่แหละ
เอาค้างเอาตาย
โอ้ไก่จังเลยครับขอปืนหน่อยนะครับอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะปอน
เฮ้
ไม่กดกระโดดกูก็พีแม่งทิ่มหลังตาย
พี่ยังไม่เอาจริงเลยเนี่ยมึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่าพี่ไม่เอาจริงเลย
โอเค
เพราะกูแค่
นี่ยิงกูโดนป่ะยิงกูโดนป่ะคุณบอกอ่ะนี่เอา
มึงอยู่ไหนอ่ะ
โดนปะล่ะตายไหมพี่ตายไหม
อุ้ยบอกกูบินมา ดูมึงเล่นอ่ะมึงยืนถือปืนอยู่อย่างเงี้ย กูยิงยังไง สองตัวอย่างเงี้ย กูยิงไงเลยสองตัวหนีละไอ้เหี้ยเจอกัน
ไอ้
สะดุ้งเลยสัตว์
มันวันเมื่อไหร่ซ่า เฮ้ยขอซ้ำก่อนหอมกูเงินขอซ้ำก่อน
เฮียตกใจเลยกูวิ่งไป
โอ้ยพอกันคุยได้เก่ง
เป็นไงอ่ะ เจอตี้กูเข้าไปไม่ไหวแล้วครับ
เป็นไง เจอพลัง
เอาใครเป็นไรอ่ะ ใครปล่อยมา
เจอพลังคำมังกร
บ้าพลังแล้ว พี่กูซื้อปืนผิดอ่ะ เปิดซื้อผิดมา
เอาลูกซองไป
รู้ว่าเล่นสีสีธรรมดา ไม่เอาไม่เอาเอาไปเลยแค่ปืนนี้ก็พอแล้วพวกเนี้ยธรรมดาไม่ขนามือกูหรอก ไม่ขนามือกูหรอก
อ่าลูกโต๊ะ
ออกมา
คาดาไม่คาดามือกูหรอก
มึงจะแนบป่ะเอาเลยพี่
กูอยู่ข้างหลังมึงไอ้เหี้ย
มึงไหวไอ้นอนโผล่มาก็ยิงออกมา
เห็นละอยู่ตรงรถตู้อะ
หัวแตก
อ้าว
เอ้า
ตายแล้วเหรอ
น้องกูตึงดิน้องน้องกูตึงมาก
เฮ้ย
เอาใครใครตอดกูเนี่ย
ตึงยังพี่ตึงจัง
อย่าเพิ่งแป๊บนึงเพื่อนใจเย็น
เกียรติเตนอดีกู
สเต็ปอะไรเกเตอร์
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
กูยิง
อย่าเพิ่งเลงกูอย่าเพิ่งเลงกูเจ็บ แป๊บนึง
อุ้ยนับไม่ถึง
เฮ้ยเฮีย แม่งแรงว่ะ
เฮ้ยอีกที่ยิงไม่ออก
แป๊บนึงเพื่อนปั๊มยาก่อน
กูยิงมึงนัดเดียวเองมึงปั๊มอะไรนักหนาวะ เฮ้ยพี่กดผิดอ่ะ
ตายไหมเพื่อน
เฮ้ย พี่แม่งโหดจังวะเฮีย
ธรรมดา ตูด
พี่แม่งอย่างเก่งเลย
น้ำลายเต็มไม้เลย
อ๋อ
อยู่ปรมาจารย์พีไม่ซ้ำกูด้วยนะกูเห็นพีเลย
เฮ้ยเกือบโดนนั้นอ่ะพี่เมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยพี่แม่งเก่งจังสเต็ปพริ้วมาก เฮ้ยกูยังตายสัตว์ยาไม่มี น้องแม่งดิยากูหมดแล้ว
ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอพีมันชอบวางไอวอลติดข้างบนไอ้เหี้ยแล้วกู
เฮ้ย
ไปพีไป
โอ้ยเฮียพีชอบวางติดบัฟกูหมดเลย
เฮ้ยพี่แม่งเก่งจังอ่ะ
พีไม่ชอบวางเลยมาหาตัวเราเว้ยแล้วไม่ถอยหลังออกมาไม่ได้ เป็นทุกครั้งเลยแบบเนี่ย
กูก็กูติด
มันเข้าใจหน่อยเวลาเขายิงแล้วเขากดจอไม่ลงมันแบบจอมันอยู่ตรงกลางไงมันรีบตั้งเกินนี้กูก็เป็น
อยู่ไหนเนี่ย
โคตรเฮียเลยอะ
แต่มันแต่มันก็แบบ
แม่งมาอยู่แม่งมาถึงตัวกูพอดีทุกครั้งเลยเฮียแล้วกู
ก็ก็ยิงแล้วกดไลท์วอลไงมันก็เลยแบบกระเด็นไปตรงนู้น
Wow.
เฮ้ยแรกอ้าวเอาค้างอ่ะตาย
หัวแตกไม่ค่อยจะมี
แบบนี้ก็ล่ะ
ไง
เฮ้ย
แต่ไม่ตาย ว่าไงจ๊ะ
โอ้ยเหี้ย
จ๊ะ แจ๊บ
กูโดดออกมานะยิงเลือดกูเหลือ
อะไรอ่ะ อยากมีอีกสองคน
เฮ้ยกูโดนสองหนึ่งเฮ้ยใครยิงมึงอ่ะ
ไอ้บอยยิง
อัดตัว
ขอโทษนะพี่มันเป็นยามจำเป็นอ่ะ
ตาย
ไอ้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยพี่แม่งคมจังวะ
ไม่ละ
ไม่ใช่นี่ใคร
มึงตายวงไปซะ
นอนอเอ้ย
ตายวงไหนไอ้บอย
ขอโอกาสเอาดอมึงจดอะไรอะดอมันจะ
ปิดเออปิด
เฮ้ยเราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด ดอ
รอย
เฮ้ยทำไมพีมันเก่งจังอ่ะ มันให้กูเม็ดเดียวกูยอมไม่ได้วะหนึ่งหนึ่งกูไม่